เฮ้พวกยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันน่ะนะ โอเค ไปดูรอบๆสิ เผื่อพวกนายได้อะไรสักอย่าง โอเค เราไปดูรอบๆนะครับ เหมือนเรามันจะให้เราทำอะไรสักอย่าง มันนับถอยหลังด้วย ซึ่ง อันนี้ได้ไหม โอ้ มีสีนะทุกคน แต่ก็กดก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างเนาะ มีเต้านะครับ ครบแล้ว ตืดๆ ฉันมีไอเดียน่ะ ไอเดียอะไรเหรอเพื่อน อ๋อ มันเล่นซ่อมหาเหรอ Object คือ play ครับทุกคน เหมือนให้มันให้เราเล่นซ่อนหานะ 29 วิเราต้องไปซ่อนใช่ไหม งั้นไปซ่อนบนต้นไม้เลยละกัน <laughs> ซ่อนไม่ได้ Let's play อ๋อ มันให้เรา play อะไรก็ได้นะไม่ใช่ซ่อนหาแหละ แต่ก็เตะเลยไงทุกคน คริสติโนโรนัลโด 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 โอ้ย คริสติโนโรนัลโด เตะเข้าบ้านหมาไปแล้ว 1-0 ไม่โดน <laughs> เย่ แม่เรียกให้เข้าบ้านแล้วครับ แล้วก็บอกว่า เย่ ฉันหิวแทบแย่เลยเนี่ย แปลแบบคนภาคไหนอ่ะโอ้ Your mom is pretty good <laughs> เจ๊กนี่แม่นายเหรอ I love your mom นะเจ๊ก Let is มีพิซซ่า โหทำอาหารเสร็จแล้วก็คือทำพิซซ่า แต่ใส่กล่องมา โอ้โอมคุณแม่เจฟครับ คุณสวยมากเลยนะ รู้ไหม <laughs> โอเค kids I think it's time to bed almost time to bed no mom my friend are over มันบอกว่าได้เวลานอนแล้ว Can we please watch Amanda the Adventure only for 30 minutes <laughs> นี่คนที่ไหนเนี่ย There you go to bed โอเค มีเวลา 30 นาทีครับ แล้วก็ไปที่นอน Yes thank you ma'am สำเนียงคนสกล I can't remember where I pushed the tape โอ้ฉันจำไม่ได้ Find episode 1 tape โอเค เราไปหาเทป episode 1วะทุกคน อยู่ตรงไหน โอ้ย อยู่ตรงไหนนะ เทป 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 อยากปิดเพลงจังเลยอ่ะ กลัวเพลงลิขสิทธิ์อ่ะทุกคน ถ้าปิดไม่ได้อะเราไปหาเทปอ่ะนี่ป้านี่ป้าไม่ใช่เทป เทปอยู่ไหนอ่ะ Your phone is เจอแล้วเหรอ เจอเทปแล้ว let's go watch it yeah come on guys มานั่งดูThe Amanda the Adventure เหมือนไอ้นี่เลยอะลอล่าใช่ไหม โอ้ย โอ้ย หมุนเข้าไปโอ้หมุนเข้าไปเลย หรือว่าอ๋อสวัสดีทุกคน ฉันคืออแมนด้า แม่งลอกมาจากลอล่าเลย Can you guys find the อะไรเนี่ย Grocery store เอ้ย โอ้ ให้เราเดินข้ามถนนแบบนี้เลยเหรอ รถจะไม่ชนใช่ไหม โอเค ระวังรถชนครับ รถที่ติดป้ายชลบุรีนะระวัง โอ้ย เดินไปก็อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน โอ้ยโอ้ย ไม่นี่ มันไม่มีทางม้าลายให้เราข้ามแล้ว คือต่างชาติมันไม่ค่อยมีสะพานลอยนะครับ ถ้าประเทศที่มันพัฒนาแล้วมันจะไม่มีสะพานลอยนะ เพราะว่า ทุกคนรู้กฎจราจรอย่างดี ถ้ามีทางม้าลายเขาจะหยุดให้คนที่เขาข้ามทางม้าลายข้ามก่อนนะครับ ต่างประเทศเขาเลยไม่ค่อยมีไอ้นี่ไง ทางม้าลาย เอ้ย สะพานลอยทุกคน อ๋อ เราต้องหาแครอท นี่เหรอ vegetable เนี่ย คือแครอทเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่า vegetable คือแครอท เอ้า เราเจอแล้วเราต้องไปเอาที่โต๊ะว่ะทุกคน ไม่ stack ไม่ได้นะครับ จะไอโทษที vegetable ข้างหลังนายอะเพื่อน vegetable vegetable มันอ่านว่าอะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้วะ vegetable ทำไมผมอ่านว่า vegetable <laughs> นี่คนที่ไหนเนี่ย โอเค เราหาแครอทครบแล้ว เอาแครอทพวกนี้ไปให้คุณยายกันเถอะ grandmom ใช่ไหม ใช่คุณยายปะ แม่ของไอเนี่ย grandmom Let's go get the tape for episode 2ต้องไปหา episode 2นะครับ Find the episode 2 tape โอเค เปิดทีวีได้ไหมเปิดไม่ได้ episode 2อยู่ไหนอะ ตึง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 ฮัลโหลอุ้ย เดี๋ยว คือเอารูปของ Amanda the Adventurer เข้ามาเป็นกรอบรูปอย่างนี้เหรอ น่ากลัวนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นห้องของไอ้เจค มีของเล่นด้วยครับ แต่เจคนอนกับใครน่ะ เพราะมันมี2เตียง โอ้ย ใส่เทปไปแล้ว มาดูกันเถอะ Amanda the Adventurer เราคือส่วนหนึ่งของการ์ตูนเลยใช่ไหมเนี่ย เร็วเข้ารีบออกมาจาก car ฮะ คืออะไรวะ สวัสดี นี่คืออแมนด้า วันนี้เราต้องไปพบคุณยายน่ะ ไม่ใช่คุณยายพูดคุณยายไว้อ๋อ พวกนายช่วยหาร้านขายเนื้อได้ไหม โอเคเพื่อน ร้านขายเนื้อ คือมันบอกไอ้แพะตัวนี้ มันชื่อแพะหรือว่าแกะวะ มันให้เราออกจาก car ใช่ปะเพราะว่ามัน CA CA อะไรสักอย่างอะซึ่งผมไม่รู้ แต่มันยังไม่ทันบอกเลยอแมนด้าก็มาขัดก่อน นะครับ นู่นร้านกลาง สวัสดีทีวี59836 <laughs> ใครตั้งชื่อแบบนี้เนี่ย ใครเป็นคนสั่งสอนให้ตั้งชื่อแบบนี้ โอ้ยรถชน เพื่อนเราโดนมาแล้ว โอ้ยเพื่อนเราโดนกระเรจอบ เยี่ยมมาก พวกเราเจอแล้ว ไปกันเลย Let's go เข้าไปในร้านเลย โอ้ย สวัสดี Mister Butcher Butcher นี่อะไรนะเขาอ๋อ Can you guys tell him อ๋อ meat Butcher นี่อะไรนะ ช่างหั่นเนื้อ หั่นเนื้อช่างอะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้ว่ะ Butcher อะพวกเราต้องการเนื้อ โจอี้บอก พวกเราต้องการเนื้อน่ะ Mister Butcher คนขายเนื้อปะ Butcher ก็คือคนขายเนื้อแหละ เนื้อกำลังมารอสักครู่นะ เอาหน่าพวกเรา <laughs> ใช่บอกว่าไอ้เหี้ยผมแปลมั่ววะเด็กๆใกล้เวลานอนแล้วนะ โถ Mom ขออีกสักนิดไม่ได้หรอ Hurry Let's Find episode 3 โอเค พวกเราต้องรีบหา episode 3ครับ Mom เจคบอก ซึ่ง Mom เจคก็แจ่มว้าวสุดๆไปเลย Mom เจคก็แจ่มว้าวสุดๆไปเลยทุกคน เราไปดูที่ห้องเจฟกันดีกว่า มีคนเจอแล้วครับ เราไม่ต้องหา เอามาใส่เลยเพื่อน พวกเราดูอแมนด้ากันเย่ <laughs> ยาอ่อนจัดเลย โอ้ หมุนเข้าไปในโลกอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวทำไม episode 3ตาสีขาว สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ episode ที่ 3 ทำไมตาเป็นอย่างนั้นล่ะอแมนด้าพวกนายบอกได้ไหมว่าวันนี้พวกเราจะทำอะไร Run guys she evil วิ่งพวกเธอเป็นปีศาจ เดี๋ยวทำไมแกบอกพวกมันมานี่เลย โอ้ย แล้ว <laughs> เอ้ย เอ้ย อันนี้มันบ้านของเจคนี่ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว แต่นี่มันคือบ้านของเจค แล้วแกทำไมนายยืนอยู่เฉยๆอ่ะ เอ้ยเจค เจค อันนั้นใช่เจคไหมเจคไม่ขยับเลย เดี๋ยวนั้นแล้วพวกเรามาอยู่ในบ้านของเจคที่เป็นข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง แล้วไม่จะ แล้วนายจะวิ่งออกมาทำไมเนี่ย เธอเป็นปีศาจนะโอ้วิ่งให้ติด เตะเลย เตะบอลไอ้น้องอแมนด้าฮันแน่ มาไม่ได้อะดิอแมนโด ฉันขังแกไว้แล้วแหละอแมนโด <laughs> เพื่อนเราก็หัวละ เฮ้ๆมาไม่ได้แล้วสิอแมนโด อแมนโด เอ๊ะ เธอหายไปไหนน่ะพวกนายรีบมานี่ come over here ตรงไหนอะไฟวูดดี้ วูดดี้อยู่ตรงไหนครับ อ๋อ นั่นนั่นนั่นวูดดี้อยู่ตรงนั้นครับเฮียตรงนี้เพื่อน ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้มีชั้นใต้ดิน โอ้ ต้องไปที่ปลอดภัยก่อนนะ ไปเลย โอ้ นี่คือที่ปลอดภัยใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ไอ้เจคมันไม่ได้วิ่งอะไรเลย อ๋อ พวกเราอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย where we are นะครับ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ แต่ฉันไม่กลับไปแน่ วิ่งไปต่อเลยเพื่อน follow Jake โอเค เราต้องตามเจคไปนะครับ แต่เพื่อนเรานำเจคไปแล้วแต่ผมจะตามเจคเผื่อ มีอะไรฉุกเฉิน เจคจะได้ แตกก่อนเรา ไปเลยเจคโหทุกคน ไกลมากเลยนะ เดี๋ยวมันชั้นใต้ดินจริงเหรอ อันนี้มันใต้ดินไปนะ เหมือนมันเป็นรังลับเลย คือประตูข้างนอกมันนิดเดียวแต่ทำไม มันใหญ่ๆข้างล่างเนี่ย <laughs> ปกติชั้นใต้ดินมันจะนิดเดียวนะทุกคน อ๋อ มีไม้อะไรไม่รู้ อ๋อ ฉันไม่แน่ใจนะครับ สิ่งเนี้ย สิ่งไหนเหรอเพื่อน โอเค มันให้เราถือไม้เบสบอลนะครับ เพื่อปกป้องตัวเอง protect ตัวเอง ได้มาแล้ว บ้อง no honey no honey น้อง บ้อง no honey อ๋อ ดูเหมือนว่าจะเป็นถ้ำนะ ก็ทำไงเจ๊ก อ๋อ นั่นเป็นทางออกเหรอ แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าไปกันเลย โอเค แต่มัมเจ๊กไปไหนแล้ววะ ทุกคน มัมเจ๊กไม่มี โอ้ยมันให้เราเลือกเหรอ โอเคพวกเรา เหมือนว่ามันจะมีสองทางให้เราไปนะ ระวังด้วยอีกทางหนึ่งเป็นกับดักนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าทางไหนเป็นกับดัก โจอี้โจอี้ไปเลย โอ้ยโอ้ย ทางนี้ไม่ใช่กับดักใช่ไหมโอเค ทางนี้นะไม่ใช่กับดักครับ แต่ก็เหมือนกับดักมันเป็น obby โอ้ great เยี่ยมเลย นี่มันคือ obby นี่ ซึ่งผมเกลียด obby มาก พวกเราต้องไปอีกด้านหนึ่งนะ 30 วิครับทุกคน โห มัน โอ้ย โห ตกลงไปตายโว้ ทุกคน 30 วิเองด้วยนะครับ ให้เวลาน้อยมากแค่ 30 วิเอง แต่เจคมันไปไหน เอ้า เจคขี้โกงเหรอ เอ้า อุ้ย ต่อหน้าเลยเพื่อน เหลืออยู่3คนนะครับ <laughs> แต่เจคมันขี้โกงอะ Get to the other side เพื่อนเราหล่นไป2ครับทุกคน เพื่อนเราก็ไม่เก่ง obby เหมือนกัน เยี่ยมมาก เยี่ยมตรงไหนเจฟเพื่อนเราหายไป2ตัว เข้าสู่ เอ้ยอแมนด้า นั่นคือ Where do you guys think you are going? I want your guy to stay forever. ฉันต้องการให้พวกนายอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะอแมนด้าบอก <laughs> ปล่อยพวกฉันกลับบ้านนะอแมนด้า ทำไมพวกเธอไม่ต้องการอยู่ตรงนี้อ่ะว้ามันก็บอกอย่างนี้ I will make you stay ฉันจะทำให้นายอยู่ตรงนี้น่ะ Take this take อันไหนหรอ Take this รับไปนะ รับนี่ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีดนตรีขึ้น มีดนตรีพูดก่อน พูดก่อน เดี๋ยวลิขสิทธิ์ต้องพูดครับ ไม่งั้นลิขสิทธิ์มาแน่ โอ้ย ปล่อยพลังได้ด้วย โอ้ยอแมนด้า เราต้องตีนี่หรือเปล่า เออโอ้ยต้องตีจริงๆด้วยครับทุกคนให้อ๋ออแมนด้าตกลงไปฮึบ โอเคลบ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 ตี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  ลบเพลงมันมากลิขสิทธิ์ชัวร์ทุกคนลบโอ้ยมันปล่อยพลังใส่เราแล้วเราเหลืออยู่2คนถ้าอีกคนไม่ออกน่าจะได้อยู่นะแต่มันออกไปแล้วว่ะคนนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพวกเราต้องขึ้นไหมหรอ ใช่ไหมเฮ้ยลาวาทุกคนลาวาโอ้ยโอ้มันปล่อยระเบิดรัวๆเลยนะทุกคน เอาโดนเจ็บเพื่อนเราอีกคนมันไม่ช่วยตีอ่ะมันไอ้นั่นเฉยๆอ่ะ อันเดียวเพื่อนมาช่วยตีหน่อยดิเหลืออันสุดท้ายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะโอ้ยขึ้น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 ที่สูงขึ้นที่สูง อ้าวไปตรงนั้นทำไมอ่ะเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัยครับอันที่2ปลอดภัยโอเคนี่เล่นมารอบหนึ่งเข้าใจกลไกแล้วแล้วไอ้เจ๊กมันไม่ช่วยอะไรเราเลยดูทุกคนมันยืนอยู่นิ่งๆโง่ๆของมันเนี่ยเจ๊ก เจ๊กเอ้าเพื่อนเรา เพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราแตกมาแล้วได้ไงเพื่อนเราไปแล้วทุกคนเหลือกันอยู่2คนเอ้ยไปอันนี้อันสุดท้ายเพื่อนอันนี้ไม่จำเลยนะบ้องโนฮอนนี่โนฮอนนี่นะลิน ลินลิน2543ชื่อมวยแล้ว นิดเดียวลินลิน นิดเดียวเพื่อนโอ้โหลินลินหลบไม่ทันครับลินลิน ลินลินรักษาตัวเองไว้ลินลินเดี๋ยวพี่ทำเองน้องหลบไปเลยเดี๋ยวพี่ตีเองลินลินโอ๊ยโอเคได้สบายดือสบือโบทุกคนโอ๊ยขึ้นอีกแล้ว ไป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 น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเราต้องเล่นอะไรอีกนะอาจจะมีแบบอะไรอีกที่เราต้องเล่นทุกคน อย่าเพิ่งวางใจลินลินหลบไปก่อนน้อง เดี๋ยวพี่ตีให้เองน้องลินลิน เลือดน้อยๆหลบไปเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ดูฉากจบฮึบ นิดเดียวโป้งหล่นไปเลย หล่นไปแล้วอแมนด้าอแมนด้าต้องหล่นไปแล้วไม่อแมนด้าบอก <laughs> เหลือแต่หัวฉันขอโทษ ผมนึกว่าจะมี Easter egg แบบชูนิ้วโป้งขึ้นมาแบบไอ้ที่เป็นไอ้นั่นน่ะ คนเหล็กอะพวกนายอยู่ตรงนี้เดยูกายอาฉันคิดว่าฉันเสียพวกนายไปแล้วฉันรู้ทางออกมาทางนี้ไอ้นี่มันเป็นปีศาจเลยวะเนี่ยพวกนายเชื่อฉันไหมจะเชื่อมันดีดีปะอ๋อเชื่อดีไหมทุกคนเชื่อมันเชื่อดีปะ เชื่อก็ได้เพราะว่ามันบอกให้เราหนีนะครับ เราเชื่อนะ Good choice เดี๋ยวนะ Let's get your guy out of here before Amanda fire you นี่ไม่เจ็บไม่ต้องกังวล อ๋อ โอเค Is alright <laughs> โอเคเราปลอดภัยใช่ไหมเราเชื่อใจจริงๆใช่ไหมเฮ้ย เด็กๆ ได้เวลานอนแล้ว ไม่รู้เลยว่าเจออะไรมาเจ๊กมัมหรือว่าเจ๊กมัมคืออแมนด้าวะ ทุกคน ผมว่าเจ๊กมัมอาจจะเป็นอแมนด้าก็ได้นะ เฮ้ย good ending ว่ะทุกคนผมอยากเจอ bad ending ว่ะ ขอเล่นอีกเกมได้ไหม เดี๋ยวผมจะไป ดู bad ending นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Amanda Story Mode นะครับ ก็คงประมาณนี้เนาะเป็นหนึ่งใน map ที่สนุกอยู่เหมือนกันนะครับ เล่นได้เพลินๆนะครับ เล่นรอบเดียวก็ได้เล่น 2 รอบก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะชอบหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถไปดู bad ending เองก็ได้นะครับ อันนี้ผมเล่นได้แค่ good ending ดูเล่นได้แค่ good ending เท่านั้นเนาะเพราะว่าแต่ละรอบที่เล่นเนี่ยนานมากนะครับ ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวแล้วจบนะ โอ้ยมี part 2ด้วยว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าเป็น part 2มาลงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าเป็น part 2มาชัวร์นะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ